สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีปลั๊กไฟมารีวิว นะครับเพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับเพิ่งซื้อมาในราคา200กว่าบาท นะครับแต่สิ่งที่ได้เกินตัวมาก นะครับมีรับประกัน3ปีด้วย นี่รับประกันความเสียหายนะครับถ้าเกิดจากปลั๊กไฟทำให้ไฟช็อตไฟไหม้ นะครับขนาด5ช่อง10แอมป์แล้วก็ไฟไม่เกิน 2,500 วัตต์นะครับแล้วก็มันจะมี รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟนะครับผ่านมก.ผ่าน IEC ต่างๆนะครับแล้วก็ มีชุดเบรกเกอร์ตัดไฟด้วย นะครับเต้ารับมีม่านนิรภัยนี่ ก็จะมีม่านนิรภัยนะครับป้องกันเวลาเด็กเอาไปมือไปแหย่นู่นนี่นะครับสวิตช์ไฟอันนี้ นะครับก็ผ่านการรับรองมาตรฐานด้วยมก.ด้วยนะครับเต้าเสียบแบบกลม นะครับก็จะมีทั้งลาย neutral แล้วมี ground ด้วยนะครับก็ถือว่ามาตรฐานแล้วก็ด้วยราคา นะครับ อันนี้เต้ารับอันที่1 2 3 4 5ก็จะมีสวิตช์ ในแต่ละลาย control อยู่ควบคุมอยู่ นะครับถ้าเราไม่ได้ใช้ลายไหนเราก็ปิดออกไปถ้าเราใช้ลายที่1เราก็เปิดลายที่1ก็จะมีไฟ LED กระพริบอยู่ นะครับด้วยราคา200กว่าบาทรับประกัน3ปีนี่เก็บกล่องไว้ด้วยนะครับถ้ามันเสียพังมันชำรุดก็สามารถเอาไป เคลมได้ นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราอ่านเลย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่ USA ด้วย Standard นะครับ ความยาวสาย3เมตรนะครับขนาดสายถือโอเคเลยนะครับประกอบมา body ถือว่าดีมาก นะครับ มีขนาดสายนะครับ3คูณ 0.75 นะครับ mm ยกกำลัง2ด้านหลัง เนี่ยพิเศษอีกนิดหนึ่ง เห็นสังเกตดูนะครับ น็อตที่ ขันนะครับยึดกับ body ทั้งหมด6ตัว นะครับก็จะเป็นน็อตสามเหลี่ยมหัวสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับไม่ใช่หัวแฉกเหมือนบ้านเรา นะครับ โอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับเผื่อเพื่อนๆ ไปหาซื้อมานะครับติดบ้านไว้ก็ยังดีนะครับเพราะว่าบางคนคือ จะพูดยังไงดีคือใช้ปลั๊กไม่ได้คุณภาพนะครับเวลาเราเสียบชาร์จนู่นนั่นนี่หรือว่าใช้งาน ไฟไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวนู่นนี่ถ้ามันเกิดช็อตขึ้นมานะครับ ปลั๊กที่ไม่ได้มาตรฐานก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับหรือไฟช็อตไฟรั่วต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าเรามีปลั๊กมาตรฐานประมาณนี้ นะครับในรุ่น P50 ของ VOX SPORTEC นะครับอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่ว่าเผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆลองไปศึกษารายละเอียดดูนะครับไปหาช็อปดูได้นะครับโอเคนะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ